เรามีเงินน้อย เราก็ต้องเลือกใช้ เลือกกิน เลือกอะไรต่างให้เหมาะสมกับสถานะของเราในขณะนี้นะครับ ผมก็เป็นห่วงเรื่องการใช้จ่ายเงินของประชาชน วันนี้รายได้ก็ลดลงใช่ไหมครับ ขณะเดียวกันราคาสินค้าอุปโภคบริโภคพลังงานก็สูงขึ้น ทำให้รายได้ที่เขาได้แต่ละวันแต่ละเดือนไม่เพียงพอ เพราะใช้จ่ายไปในเรื่องของการใช้จ่ายดำรงชีพประจำวันเนี่ยมันเกือบถึง 50% ของรายได้เขาแล้ว หรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำไป เพราะรายได้มันไม่มากนัก เพราะฉะนั้นมันก็ต้องอยู่ที่พฤติกรรมด้วย เราก็ต้องปรับเปลี่ยนไปด้วย เรามีเงินน้อย เราก็ต้องเลือกใช้ เลือกกิน เลือกอะไรต่างให้เหมาะสมกับสถานะของเราในขณะนี้นะครับ
ไอ้แม่เย็ดนี่พูดก็ไม่เป็นความจริง ให้พระทำโทษอย่างหนัก
เรามีเงินน้อย เราก็ต้องเลือกใช้ เลือกกิน เลือกอะไรต่างให้เหมาะสมกับสถานะของเราในขณะนี้นะครับ
ไอ้หน้าหี
ไอ้แม่เย็ด ไอ้ควาย ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย ไอ้แม่เย็ด ไอ้ควาย ขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนัก